สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องหวยมาแรงค่ะ ช่องนี้เป็นแค่แนวทางสื่อกลางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังด้วยค่ะ แอดมินสนับสนุนให้ทุกท่าน อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแอดมินนะคะ
เรามาดูของสำหรับเจ้าแรกกันเลยค่ะ ซึ่งแน่อยู่แล้วนะคะของแอดแมงปอ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาให้เข้าล่างนะคะ หนึ่งสี่ ค่ะ และก็มาดูของงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนกันเลยนะคะสำหรับด้านซ้ายมือของเราค่ะ ตอนนี้แอดแมงปอนะคะได้ให้ สาม ตัวบนที่เน้นๆก็คือ สี่แปดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่หกศูนย์ และ สามหกศูนย์ ค่ะ ตัวรองนะคะ สามเจ็ดศูนย์ และ เก้าเจ็ดสาม นะคะ ส่วน สอง ตัวบนล่างนะคะของแอดแมงปอได้ให้ตัวเน้นได้แก่ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ และ เจ็ดสี่ ค่ะ สำหรับตัวรองลงมานะคะ ได้แก่ ห้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดสาม และก็ แปดสี่ นะคะสำหรับใครที่มีตัวเลขเด่นหรือว่าตัวเลขที่ดับมั่นใจว่าทั้งเด่นและดับมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็สามารถนำมาตัดให้เหลือชุดน้อยลงก็ได้ค่ะ แต่แอดมินว่าของแอดแมงปอนั้นก็ได้ให้ไม่เยอะนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานแล้วก็ติดตามผลงานของแอดแมงปอก็สามารถนำไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ และเรามาดูเจ้าต่อไปเป็นของนภัสแจ่มจรัสศรี ซึ่งของนภัสนั้นแอดนภัสนั้นให้เป็นชุดโต๊ดนะคะ และก็เข้าทุกงวดเหมือนกันค่ะ มีผิดพลาดบ้างเป็นบางงวดก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะคะที่รู้ว่าผลประกาศรางวัลฉลากกินแบ่งแต่ละงวดนั้นจะออกตัวไหนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบและติดตามผลงานของแอดนภัสแจ่มจรัสศรีก็มาแล้วนะคะ เรามาดูชุดเก่ากันนะคะ เข้าสามตัวตรงๆเลยค่ะ ห้าเจ็ดห้า เจ็ดเก้า นะคะ ไม่ใช่ตัวโต๊ดนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมา เรามาดูของวันที่ หนึ่ง มิถุนายนกันเลยค่ะ ซึ่งของวันที่ หนึ่ง นั้นก็ให้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชุดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหรือว่าเห็นเลขเด่นตัวไหนก็สามารถไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไปเลยค่ะสำหรับของแอดนภัสนี้แอดมินไม่ได้บอกนะคะ เพราะว่ามันจำนวนเยอะชุดเกินไปค่ะ ให้ทุกท่านนั้นแคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้ไม่ทันก็บันทึกหน้าจอเอาไว้เป็นภาพนิ่งนะคะ และก็ไปหาตัวเด่นตัวดับจับเอาเลยค่ะ แล้วก็เราก็ไปคัดเลือกเอาเลยนะคะ ว่าชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ แอดมินขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านเลยนะคะ สำหรับเจ้าต่อไปนะคะเป็นของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะคะผลงานของเณรน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเข้าเกือบทุกงวดเหมือนกันค่ะก็มีหลุดบ้างเป็นบางงวดนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะได้ให้สามตัวสองชุดนะคะได้แก่สามเจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปดค่ะ และก็ชุดสองตัวนั่นก็คือเจ็ดสี่ เจ็ดแปดและก็แปดศูนย์แอดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะนั่นก็คือสามเจ็ดและเจ็ดแปดค่ะทุกตัวอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เรามาดูของแอดธีระเดชกันเลยค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะตามต่อนะคะได้แก่แปดเจ็ด หก เก้า สาม ห้าค่ะและแอดมินก็จะจับคู่ให้นะคะได้แก่แปดเจ็ด แปดหก แปดเก้า แปดสาม แปดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า หกเก้า หกสาม และตัวสุดท้ายหกห้าค่ะและแอดมินก็หาเลขเด่นประจำวันนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ตรงกับวันอังคารซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูเป็นนะคะก็เข้าบางครั้งก็เข้าสามตัวเลยบางครั้งก็เข้าสองตัวนะคะให้เรานำตัวเลขนี้มาตัดแล้วก็พิจารณากันดูได้เลยค่ะซึ่งตรงกันกับแอดธีระเดชนั่นก็คือห้า เจ็ด เก้า และก็หกนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะว่าใครชื่นชอบตัวไหนแอดมินต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกสำนักแล้วก็ทุกแอดด้วยนะคะขออนุญาตทำคลิปบอกต่อถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ